ไงครับทุกคน วันนี้ผมจะมาพูดถึงช่องที่ชื่อว่า GUYWALKER นะครับ ใครรู้จักคอมเมนต์ด้วย คือผมก็จะไม่ได้จะทำดราม่าหรืออะไรละ ผมก็แค่อยากจะบอกว่ารู้จักแบบ แล้วก็อีกช่องหนึ่งชื่อว่าช่อง BosChoo นะครับ ช่องนี้มีความคล้ายคลึงมากกันมากเลยนะ ไม่เชื่อเหรอ คือแบบ พี่ GUYWALKER เขาเรียกว่าคิริโตะอะไรช่อง BosChoo ก็เรียกว่าคิริโตะอะ ไม่เชื่อเหรอไม่เชื่อไปดูเอาเองนะครับ ไม่เชื่อไปดูเอาเอง ก็ ไม่ได้จะมีอะไรมากแล้วแต่ผมก็จะแนะนำไปติดตามสองช่องนี้ด้วยถ้าชอบช่องไหนกว่าก็คอมเมนต์มาได้ครับ คือ คลิปนี้มันเป็นคลิปน่าเบื่อน่าเบื่อที่ไม่มีอะไรทำมาพูดเลย เดี๋ยวถ้าพี่ GUYWALKER มาเจอคลิปนี้ก็อย่าลืม บอกมาด้วยว่ารู้จักช่องพี่ BosChoo หรือเปล่า อ่ะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคน บายละอ่ะฮะ